ตัดต่อวิดีโอในโทรศัพท์ด้วยแอป inshot ตอนที่ สี่ ครับ ตอนนี้จะพูดถึงการหมุนวิดีโอที่มันกลับหัวอยู่อย่างนี้ ให้มันกลับมาตรงๆอย่างนี้ แล้วก็การเร่งสปีดคลิปครับ
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น Youtube เรามาเรียนรู้แอป inshot กันต่อเลยนะครับ ในบทนี้นะในกรณีที่เราครับถ่ายคลิปมาแล้วเนี่ยเกิดเราเนี่ยหมุนมือถือหรือสมาร์ทโฟนผิดด้านนะครับคลิปมันกลับหัวอย่างนี้นะถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยเราไม่ต้องเครียดไปนะไม่ต้องไปถ่ายใหม่ เราหมุนคืนได้นะครับผมหลักการของมันง่ายๆก็คือ หนึ่ง ให้เราเอาไฟล์เข้ามาในแอป inshot นะครับนี่เอาเข้ามาแล้วนะเสร็จแล้วครับจะหมุนมันเราก็ต้องเลือกมันก่อนนะครับนี่จิ้มมันเลยตรงนี้นะครับนี่จิ้มมันลงไปต๋อง เห็นไหมครับจิ้มเสร็จแล้วนะครับตรงนี้มันจะมีอยู่คำว่าอะไรครับหมุนนั่นเองนี่ดูนะครับหมุนมันซะกดหนึ่งครั้งต้องกดอีกหนึ่งครั้งต้องเรียบร้อยแล้วครับกลับมาแล้วนะครับผมการหมุนมีอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นการสะท้อนแบบแนวกระจกนั่นเองครับผมสังเกตดูดีตรงนี้ครับหัวของผมเนี่ยอยู่ทางด้านขวามือถ้าผมต้องการให้หัวอยู่ทางด้านซ้ายมือก็กดคำว่าพลิกด้านนะครับพลิกด้านเลยต้องเห็นไหมครับหัวไปอยู่ทางด้านซ้ายมือซะงั้นนะครับผมถ้าต้องการพลิกกลับคืนก็ทำได้นะครับอ่าต่อมาครับถ้าเราต้องการเร่งสปีดคลิปครับผมทำยังไงเดี๋ยวดูคลิปต้นฉบับก่อนนะครับ นี่ครับคลิปต้นฉบับนะครับก็คือเป็นการยกขาที่สปีดธรรมดาครับประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าเราต้องการเร่งสปีดคลิปก็คือจิ้มไปที่คลิปเหมือนเดิมเลย นะแล้วก็กดคำว่าความเร็วนั่นเองอ่าความเร็ว นะครับถ้าค่า หนึ่งจุดศูนย์ คือความเร็วปกติตรงนี้ถ้าต้องการให้มันเร็วขึ้นเราก็ลากไปให้มากกว่า หนึ่งจุดศูนย์ ครับ นี่สูงสุดความเร็วสองเท่าครับดูครับแบบวับวับเห็นไหมอย่างไวเลยทันทีนี้เนี่ยนะถ้าต้องการให้มันช้าหรือ slow motion ก็น้อยกว่า หนึ่งจุดศูนย์ ไปเลย นี่ครับช้าไป ศูนย์จุดห้า เท่าครับผมเวบเวบอ่าเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นช้าหรือเร็วเอาเป็นเร็วดีกว่านะอ่าแล้วก็กดติ๊กถูกเลย ปึ้งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับดูคลิปเราครับ ปับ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 เลย อ่าโอเคนะครับอันนี้เป็นบทแบบง่ายๆนะครับผมเผื่อว่าเอาไปใช้เป็นลูกเล่นในการตัดต่อในแอป inshot นะครับผมบทต่อไปครับผมจะพูดถึงวิธีการใส่เพลงแล้วก็จะพูดถึงลิขสิทธิ์เพลงด้วยครับผมไว้เจอกันนะครับนะมีคำถามอะไรสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผมเสกสรรปั้น Youtube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด
ฝากกดไลค์กด Subscribe แน่เด้ออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด